ໄດ້ຊິໄດ້ຊະ ບໍ່ຖະໜັດເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າອັນຢູ່ລຸ່ມເບິດ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາພາມາຕຳຕີນໄກ່ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງເອົາເດີ. ບໍ່ມີໃຜພາເຮັດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ອ້າຍເພິ່ນກໍເມືອສະຫວັນນະ. ຈ້າ ໃຊ່ພີ່ນ້ອງ ພໍແລ້ວ ພໍໃຈ ບໍ່ເຜັດ ໃສ່ພິກຜົງ ຕານ. ປາແດກ ຕົ້ມໃສ່ນ້ຳມະຂາມນຳເດ້ພີ່ນ້ອງ ສູດເກົ່ານີ້ ອ້າຍເພິ່ນເຮັດໄວ້ໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່? ປາໃສ່ພີ່ນ້ອງ ເຂືອເທດ ຕອນໃຫຍ່ຫຼາຍເລີຍນີ້. ຕົ້ມຮ້ອນໆ ພີ່ນ້ອງ ເຫຼືອງຄັກ. ຕອນນີ້ຄົນພີ່ນ້ອງ ແຊບນຳກັນພີ່ນ້ອງ ລົງໄປ ຄັກຂະໜາດເດ້ ປຸ້ນລົງເດີ. ບ່າວເປັດ Channel ກໍຈັກໄປໃສພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຢູ່ດອກເພິ່ນກໍດີ ຫາແຕ່ຜູ້ສາວ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ມາພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວເປັດ Channel ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍພາມາກິນຕີນໄກ່ຍົວໆ ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເດ້ ຕີນໄກ່ໄດ໋ ແຕ່ວ່າຕີນຄົນ <laughs> ແຕ່ວ່າຕີນຄົນບໍ່ແມ່ນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍເຫຼືອແຕ່ສອງຄົນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໜຶ່ງກໍຖືກແຕນຕອດມາບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ເຫັນບໍ່? ຜູ້ໜຶ່ງກໍໄປເຮັດວຽກຢູ່ສະຫວັນ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ເວົ້າຫຍັງໄດ້ພີ່ນ້ອງ ກິນເດີ ລົງມື. ເພິ່ນວ່າເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຫັນຫຼາຍມື້ເດ້ ຖ່າຍຄລິບ ກໍບໍ່ໄດ້ຢູ່ນຳກັນແນ່ພີ່ນ້ອງ. ມີໂອກາດກໍໃສ່ສະເຕັບເພິ່ນແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
เว็บถ่ายคลิปคือเก่า มันยังเห็ด มันไกลอยู่เนาะ
ตีนไก่พี่น้องตีนไก่
นี่ไปใส่มือ ฮะ นี่ไปใส่มือ ไปฟอสาวจี
มา
สาวไปใส่ มา ไปใส่ไปใส่
นี่
นี่ไปใส่
นี่เมื่อไทยนะ
เออ คือจังผู้ชายจ้ะ
นวด
ผู้ชายสีเลือดได้พี่น้องเอง มันเฝ้าอยู่บนมือได้ตอนอยู่พี่น้อง ซ้ำเห็นกับคำมือได้เพิ่นมา อายายฮะตอนอายายอยู่กะคำได้เพิ่นมาหอด โอ้ยกินไก่แซ่บอี แซ่บบ่
แซ่บ
เออ กินได้ได้ กินมันเป็นจะแซ่บไหมได้ ให้พี่น้องเพิ่นรับส้มรับฟังทำกัน พิจารณาในการรับส้ม ได้ ปาก บ่ดีก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ ออกหัวกันไปตามภาษาเลยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปเฝ้าเจ๊ตาติ
บ่
บ่ถนัดพี่น้อง ไปสิได้ซะบ่ถนัดเลย น้ำว่าอันอยู่ดุม เบิด คุณละ ใครไม่รู้อ่ะ ก็ นุ่มนอกกรอบใน <laughs> กรอบนอกนุ่มในอ่ะ นุ่มนอกกรอบใน ตัวนี้ พี่น้องจะบ่ได้มานอนติ
บ่ได้มานอนเนาะ
ไอ้มือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง เรามีโอกาสมาถ่ายคลิปมื้อนี้บ้าง ก็มาถ่ายกับเพิ่นนี่แหละ เจ้าของช่องเพิ่นสวน สวยให้เฮาเฮ็ดใจเพิ่นอย่างนี้เสย เผ็ดได้พี่น้องรอบนี้ เผ็ดบ่
เผ็ด เผ็ด
ไผเฮ็ดจ้ะวะ
ว่าบ่แม่น แม่นจะบ่เฮ็ด
ข่อยนี่แหละ
โอ้
กูว่ามาจากทางใด กูว่าก็อยู่วัดติ
เจ้าบ่ตำ
ตำเลย
คำใหญ่ๆ พี่น้อง สำหรับ
คือไก่จิ้ม ให้ฝากกินไก่มาให้ เอฟซีบ่ เฮ้ย จากใคร ปากเทศเหรอ
จากไอ้จ้า ไอ้จ้า
จากปากเทศเหรอ
จากปากเทศ
ไหน
แถวจำปาสักพุ้นแหละพี่น้อง
มันจะเอาจากคนไร คนบ้านไร เขามาหอดนะ ฮะ แล้วอยากกินพอดีเดี๋ยวพี่น้อง เฮ้ย เศษมากเลย มันใส่พริกหลายๆ ครับ หม้อนี่บ่เผ็ด จะไปอยู่ไสมึง
มาแต่นั่นแหละ เนียนใหม่ช่วยพี่น้องอยู่รุม
เขาไปสูงไงพี่น้อง เพิ่นให้เบียกให้งานเพิ่นไปเอิ้นเพิ่นตามคลิปไปจ้ะสูงใหญ่อะ ห่วงใช่เขา เอาเพิ่นในสูนอันตรายได้ว่าเป็ดนี่ ห่วงใส่เป็นห่วงนะ คนสวัสดีขี้ดัง
ก็บอกแล้ว
เออ มีคำคมมาฝากพี่น้องอยู่วะ
ผมมี
ไม่ใจยัง
แต่ ตำตีนไก่ นะจ๊ะ ไม่ใช่ปุด นะ
พักมันไม่เอาท้องยางพัก อืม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 
หาอะไรหาอะไรให้เด็กอยาก บ่ได้สำหรับบ่เฮินยัด
อืม
ได้สูตรบ่เฮินพี่น้อง
เอาสิปะ
FC บ่เฮิน
พอใหญ่ตับดิ
FC พ่อใหญ่ปัด
พอใหญ่ตับกับแมนบ่
ไม่ได้ปัดแม่น
ตับยังคำตรงบ่
ทำตรง เบิ่งบ่เฮินกินเป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยคำบักใหญ่นะ
เอฟซีมันเติม กินมันจะแสบ เอฟซีพอใหญ่ออดมาสวรรค์นะ คนมันจอบอยากกินน้ำบ่จังอย่าไปล่ะ พี่น้องแน่นอนอยากกินอ่ะ <laughs> อยากกินก็มากินได้พี่น้อง เมืองปากเซ แห่งจำปาสักพี่น้อง เมืองยังปากเซวะ
ปักเส
ยัง
แจ้งจำปาสัก
เออ
แถวบ้านพ่อเพ็ญพุ่นน่ะ
ไม่ยังเดี๋ยวว่าเป็น ก็รักแปดบ้านหัวแสงเหรอ มาโด บอกกี่ทีบนยิง สองยิง
ไปใช้
กินน้ำ
เข้าเพชรแท้ปานนั้นบ่
เพชรแท้ สีมือตะคว้างเลย จากทั้งเพชรเนาะ
แสบทั้งเพชร
ที่ตำสมมันต้องเพชรแน่แล้วมันจะแสบ โอ้ย เยี่ยมยอด
กินน้ำก็ได้พี่น้องเด้อเผ็ดแห้ง
ไปไปไป เขาส่วงต่อ ไปใหญ่เลยพี่น้องเพชรแหกน้ำตาสีออกแล้ว
เผ็ดแห้งดีเว้ย รอ
ขอพริกแล้วเฮ้ยมาใส่เบิด
เผ็ดดี
พริกขัวเพิ่มมาใส่ มาพริกขัวกับไปส่วนหนึ่ง ไป เนาะ ค่ะค่ะค่ะ บานเจี๊ยบ ท่านปานนี้อย่าทรงอายเพิ่ม การไปให้คือเพิ่มเติมที่หามัน ไปเฮ็ด ช่วงอายเพิ่มเมื่อสวรรค์ คำนี้เพื่ออายเอ็นพี่น้อง ฝากไปถึงอายสุวรรณสวรรค์เด้อ มื้อนี้บ่มีครับคม
เผ็ดพี่น้องเผ็ด
ปู ปีปอปีปอไปเดี๋ยวพี่น้อง
รถกู้ไฟพี่น้อง
เพื่อนห้ามว่าห้ามกับอยู่กันทาง ทางคุณทาง ไปไป ขาไก่คือเห็นขาไก่ KFC เนาะ ไปกินบ่เป็ด KFC โอ้ เผ็ดพริกเลย ใส่พริกได้แต่ก็ค่ะ เนี่ยเพิ่นบอกคือสมาก็หมูพ่อใส่อีก อากาศเป็นน้ำแหละกินรุมหรือคำ นะคะ แล้วก็ขอปิดคลิปไปซ้ำนี่พี่น้อง ไปเลยกันว่ากินให้พี่น้องเบิ่งดีแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเป็ด Channel อย่าลืมกด
กดกริ่ง
บ่มีละ กิ้งกิ้งเดี๋ยวพี่น้อง
กิ้งอ้าวขอขอบใจ
ขอไปใจ จะได้
ยิ้ม
คักอยู่ตี
คักอยู่